เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้ พี่ก็ขออวยพรให้นักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีทุกคน มีแต่ความสุข มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดปีใหม่ แล้วก็ขอให้ปีฉลูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีแห่งความสำเร็จ ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีด้วยค่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องของสุขภาพเนี่ยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะ แล้วก็พวกเราต้องรับมือกับสถานการณ์นะคะที่ระบาด ไปทั่วโลกก็คือ โรคติดเชื้อไวรัสโควิดนะคะ เป็นปัญหาระดับโลกระดับประเทศ แล้วก็ระดับพื้นที่ด้วยนะคะ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีพวกเราก็มีความเป็นห่วงเป็นใยในสุขภาพของนักศึกษาและความปลอดภัยด้วย ทั้งนักศึกษาและบุคลากร คณะกรรมการก็เลยได้มีการประชุมร่วมกันนะคะ อย่างเร่งด่วนเลยนะคะ เพราะว่าเรามีความเป็นห่วงใน สวัสดิภาพของนักศึกษานะคะ เราก็เลยมีมตินะคะ ที่ร่วมกันโดยที่เรารับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายนะคะ แล้วก็ประกอบกันด้วยมาตรการจากจังหวัดด้วยนะคะ เราก็เลยมีมติที่จะให้เลื่อนสอบนะคะ ซึ่งเป็นความปลอดภัยของนักศึกษา หลังจากปีใหม่เนี่ยนักศึกษากลับมาจากหลายพื้นที่นะคะ มีทั้งพื้นที่สีแดง พื้นที่สีส้ม เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยการมานั่งอยู่รวมกัน เราก็เลยมีมติว่าเราจะเลื่อนสอบ กลางภาคปลายนี้ออกไปนะคะ จากเดิมเนี่ยวันที่ สี่ถึงสิบห้า มกราคมนะคะ เราก็เลื่อนเป็นวันที่เลื่อนไปสองอาทิตย์นะคะ เป็นวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มกราคม ระหว่างนี้นะคะ เพื่อให้เราไม่เสียเวลาในการเรียนการสอน เราก็ให้มีการจัดการเรียนการสอนนะคะ โดยที่ย้ายเอาช่วงเทอมปลายเนี่ยนะคะ จนถึง final เนี่ยเข้ามาจัดการเรียนการสอนเพื่อไม่ให้มีผลกระทบนะคะ หรือกับการสำเร็จการศึกษาหรือการที่จะ ผลกระทบกับเวลาเรียนของนักศึกษานะคะ แต่ในสองอาทิตย์นี้จะให้จัดการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ เราจะให้เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของคณะนะคะ ที่จะพิจารณาว่าจะเป็นการเรียนการสอนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าบางรายวิชาที่จำเป็นที่จะต้องเป็นปฏิบัติการนะคะ ก็อาจจะต้องขออนุมัติ แล้วก็ใช้มาตรการที่เคร่งครัดสักหน่อยนะคะ ในการดูแลความปลอดภัยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นห่วง ทั้งนักศึกษาและบุคลากร เช่นเดียวกันนะคะ นักศึกษาและบุคลากรก็ต้องเป็นห่วงตัวเองและผู้อื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในระหว่าง สอง สัปดาห์นี้นักศึกษาและก็บุคลากรอย่าเดินทางข้ามพื้นที่จังหวัดนะคะ แล้วก็พยายามที่จะดูแลสุขภาพของตัวเอง อย่าไปในพื้นที่ที่เสี่ยงนะคะ หรือว่ามีความแออัดหรือสถานบันเทิงต่างๆ เพราะพวกนี้เนี่ยอาจจะทำให้นักศึกษาไม่ปลอดภัยได้นะคะ หากนักศึกษานะคะในช่วงปีใหม่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ยถ้าได้เดินทางในไปในพื้นที่สีแดงนะคะที่มหาวิทยาลัยประกาศเนี่ยก็ขอให้นักศึกษาไปรายงานตัวนะคะกับ งานควบคุมโรคนะคะแล้วก็แจ้งคณบดีด้วยนะคะว่าท่านได้เดินทางไปที่ไหนมาบ้างแล้วก็พยายามกักตัวเองให้ได้ภายใน ระยะเวลาสองอาทิตย์ ส่วนพื้นที่อื่นๆนะคะเช่นพื้นที่สีส้มหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ให้นักศึกษาเนี่ยแจ้งข้อมูลเนี่ยที่งานควบคุมโรคนะคะเพื่อให้เขาคัดกรองแล้วก็เก็บข้อมูลเขาจะให้คำแนะนำกับนักศึกษาได้ว่า พื้นที่ที่นักศึกษาไปนั้นมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของงานควบคุมโรคของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอย่างเคร่งครัดนะคะ สำหรับบุคลากรนะคะที่ได้เดินทางไปในพื้นที่ต่างๆที่ได้ข้ามจังหวัดไปในช่วงปีใหม่นะคะก็ขอให้รายงานตัวต่อ ผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะส่วน ใน ในอนาคตข้างหน้าถ้าหากบุคลากรมีเหตุจำเป็นนะคะที่จะต้องเดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัดก็ต้องทำเรื่องขออนุมัติอธิการบดีและเมื่อกลับมาก็ต้องรายงานตัวด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อเตรียมความพร้อมในเรื่องของ ความปลอดภัยด้านอาคารสถานที่นะคะก็ขอให้ทุกหน่วยงานเนี่ย กำหนดจุดเข้าออกเพียงหนึ่งจุดนะคะแล้วก็มีการเว้นระยะห่างทางสังคม ควบคุมนะคะให้ทั้งบุคลากรนักศึกษารวมทั้งบุคคลภายนอกด้วยนะคะสวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในมหาวิทยาลัยนะคะที่สำคัญต้องมีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเมื่อเข้าออกอาคารด้วยนะคะ ท้ายที่สุดนี้นะคะเมื่อเราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะพี่ก็ขอให้นักศึกษาและก็บุคลากรเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติตามมาตรการที่มหาวิทยาลัยได้ประกาศออกมาเป็นระยะระยะนะคะเราฟังข่าวด้วยนะคะ หากมีข้อเสนอแนะอะไรที่เป็นประโยชน์กับมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ มหาวิทยาลัยยินดีนะคะ ที่จะรับฟังและร่วมกันทำนะคะเพื่อประโยชน์และก็สวัสดิภาพและความปลอดภัยของเราร่วมกันชาวมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ ก็อีกครั้งนะคะพี่ก็ขอส่งความปรารถนาดีนะคะมายัง บุคลากรและนักศึกษาของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีทุกคนนะคะก็ขอให้มีความสุขตลอดปีรักษาตนให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงและปลอดภัยจากโรคติดเชื้อโควิดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ